ในวันนี้ผมจะมาทำ challenge จากคนดูนะครับเขาบอกว่าพี่ขอให้พี่ทำ challenge ห้ามเทรดห้ามขอหาก็อดเก่าได้ไหมครับ ได้เลยครับน้องชายเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้นะครับเขาบอกว่าห้ามเทรดห้ามขอนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามเราขายตัวละครหรือว่าสุ่มตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางเลือกของเราจะมีอยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือการสุ่มแล้วก็การมาหาซื้อตามตลาดฮะ ราคาที่ตลาดตอนนี้ godly เขาจะขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ godly นี่ครับก็จะขายอยู่ราคาประมาณนี้นะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นพ่อค้าหนึ่งวันนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะซื้อตัวละครซื้อมาขายไปซื้อไปขายมากลับไปกลับมาเพื่อที่จะให้ได้เจมมาซื้อตัว godly เก่านะครับก่อนที่ไปลุยกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำ challenge นี้สำเร็จหรือเปล่านะถ้าพร้อมแล้ว let's go ครับผม วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดย Bolx Th ร้านบริการ Toilet Tower Defense จบครบทุกอย่างใน Bolx Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ คนดูครับจากที่ผมซื้อไปขายมาซื้อมาขายไปกลับไปกลับมาเรื่อยๆผมทำเจมได้เก้าร้อยกว่าแล้วนะแต่ว่าลืมอัดคลิปในตอนต้นคลิปนะครับไม่เป็นไรเราเริ่มอัดคลิปจากตรงนี้ไปก็ได้นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยลุยกันต่อครับ เมื่อตะกี้ยังขาย สองพันห้าร้อย นะเดินกลับมาอีกรอบฟาดไป สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห ตลาดนี่มันแปรปรวนจริงๆเอ๊ะเราดูตัวละครตัวอื่นก่อนเขาขายกันที่ราคายังไงเนี่ยเราจะได้ขายบ้าง ซอเขาขายยี่สิบห้าไอตัว toxic ขายที่เก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าอ่ะหนึ่งร้อยแล้วราคาแม่งไม่ตายตัวนะราคาแม่งไปเรื่อยนะเราดูราคาตลาดก่อนเราจะได้ตัวลงขายบ้าง ซานต้า เฮ้ยตัวนี้หนึ่งร้อยไอมิววิ่งซื้อก่อนเลยมิววิ่งหนึ่งร้อยมิววิ่งซื้อแล้วผมก็จะไปขายที่ร้อยยี่สิบ กดราคาตลาด <laughs> อยู่ไหนอีกหนึ่งร้อยเหรอซื้อให้หมดขายไปที่ร้อยยี่สิบผันผวนราคาตลาดซะหน่อย toxic ขายเจ็ดสิบห้าผมซื้อเลย ผมขายหนึ่งร้อยเออ <laughs> ค้าขายมาซื้อเจ็ดสิบห้าขายไปที่หนึ่งร้อย โอเค ควบคุมราคาตลาดหน่อยมีช่องว่าช่องเอ้ยตัวนี้ซ้ำว่ะระดับ legend กล่องราคาสี่สิบห้าไม่น่าขายได้อะ เราลดราคาเหลือแค่สี่สิบดูดิ อ่ะสี่สิบลดราคา ลดราคาไปสี่สิบ โอเค เปลี่ยนราคากล่องก่อน ไอตัวนี้เราขายสักเอ่อขายสักร้อยสิบก็พอไป ร้อยสิบไป เอากำไรนิดหน่อยก็เอาร้อยยี่สิบ ไป ขายไปร้อยยี่สิบก็อดเก่าเซิร์ฟนี้เขาขายเฮ้ยขายออกอีกแล้วได้มาอีกสี่สิบนี่ครับอ่าไปอีกแล้วหนึ่งตัวเห็นไหมได้อีกแล้ว <laughs> ขายกล่องไปแล้วหนึ่งกล่องเอ้ยต้องขายอีกกล่องขายออก ไปอีกแล้วสี่สิบไปอีกแล้วเอ้ย ขายอีกขายอีกเฮ้ยรอบนี้ใส่สี่ห้านี่สี่ห้ารอบเนี้ยสี่ห้าดู เออกดราคากล่องกดราคากล่อง เซิร์ฟนี้มีคนซื้อกล่องเราสี่ห้าไป ตัวละครขายไม่ได้ก็ขายกล่องนี้เลยมาตอนนี้เราได้มาที่เก้าร้อยยี่สิบสี่ gem แล้วนะครับ godly ราคาเคลื่อนไหวหรือเปล่าตอนเนี้ย godly อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟแล้วกันคนดูตอนนี้ gem ผมเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสามสิบสี่ แล้วครับเฮ้ย ขายดีขายดีสินค้าเราขายดีผมซื้อตัวนี้มาขายไหม ไอ้ toxic เนี่ย toxic ซื้อมาขายที่หนึ่งร้อยแล้วกันค้าขายครับค้าขาย เฮ้ยร้อยยี่สิบ gem เฮ้ยกล่องขายออกคนดูสี่สิบห้า gem มาอีกแล้วอ่ะขายดีก็ใส่บีดีครับสี่สิบห้าครับอ่าสี่สิบห้า gem ไป มีกล่องเยอะครับสี่ห้า gem เฮ้ยขายออกอีกแล้วครับทุกคนร้อยยี่สิบ gem ไปอีกแล้วเฮ้ย <laughs> พ่อค้าตลาดมืดเออขายดีเว้ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า gem แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดู godly ที่ราคาเท่าไหร่ตอนเนี้ย หา ก็อดเก่าราคาหนึ่งหมื่นครับคนดู What the hell เซิร์ฟนี้มันขายแพงจังว่าก็อดเก่าซอขายออกอีกแล้วสี่สิบ gem เราซอเราเออ พอแบบซื้อตัวไหนมาขายได้บ้าง ตัวนี้สิเฮ้ยไอ้นี่ขายสามร้อยเลยเหรอ โอ้โห ไอ้นี่ไปขายสามร้อยซื้อมาสามเก้าขายไปสี่สิบไป ตัดราคา <laughs> นี่ไงขายสี่สิบได้กำไรมาหนึ่งเพชรอุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องออกรัวๆเฮ้ยสองกล่องว่ะ เอาว่ะ เอาอีกแล้วไป มีกล่องนี้แหละมันขายดีนะผมว่าขายง่าย ขายง่ายซื้อง่ายกล่องเรานี่แหละสี่สิบห้า gem ไปตอนนี้ gem ผมมีที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แล้วครับเดี๋ยวเราดูตลาดก่อนมีอะไรน่าซื้อขายมั่ง ไอ้ toxic ซื้อแปดสิบไปขายหนึ่งร้อยยังได้เลยเนี่ย ไอ้นี่ขายสามเก้าไอซอกล่องอยู่ที่สี่สิบห้าครับ godly เฮ้ย god สองพันเจ็ดเซิร์ฟเนี้ย โอ้โห มีอะไรน่าซื้อขายบ้าง ซานต้าถือว่าแพงอยู่นะน่าจะค้าขายไม่ได้อะ โอ้ยนี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ toxic เขาขายหกสิบเจ็ดครับคุณดูผมซื้อไว้แล้วกัน หกสิบเจ็ดหรอซื้อหนึ่งร้อยเฮ้ยขายเก้าสิบดีกว่าอ่าซื้อมาหกสิบเจ็ดขายไปเก้าสิบไป <laughs> ค้าขาย ตัวนี้ ดี เจ Speakerman ขายที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ไอตัวนี้น่าซื้อไปขายมากเลยนะคนดูเนี่ย ไอ ดี เจ Speakerman เนี่ยน่าซื้อมากนะ สิบห้า gem เองเอาไปขาย ยี่สิบ ยังได้นะ เอาผมซื้อแล้วกัน สิบห้า gem มา ผมไปขาย ยี่สิบ เฮ้ย ไปแล้ว สี่สิบ อ่า ขายออกอีกแล้ว เจ็ด gem ก็ออก เอา ผมซื้อมา สิบห้า gem นะครับ ผมจะขายไปที่ ยี่สิบห้า แล้วกัน เอากำไรสัก สิบ แล้วกัน กล่อง Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ขาย สองร้อยยี่สิบ อ่ะ ผมจัดเลย คนดูเขาบอกขายได้กำไรนะ เดี๋ยวนี้มีคนรวย ไม่ค่อยมีคนรวยเลยเซิร์ฟเนี่ย เออ เฮ้ย สี่สิบเก้า gem ขายออกแล้ว announcer เรา อ่า เห็นไหม กล่อง เฮ้ย ไอ้นี่ขาย สามสิบเจ็ด ซื้อซื้อซื้อ สามสิบเจ็ด ซื้อเลย กี่กล่องอะ สามสิบเจ็ด ซื้อ เอาไป สามสิบเก้า ซื้อ ซื้อ โอเค กดราคากล่องให้หมดครับ เราจะควบคุมราคาตลาดโลกให้อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่า ควบคุมราคากล่องไว้ อย่าให้กล่องราคาตกนะครับ เฮ้ย ขายออกอีกแล้วครับ นี่ไงเห็นไหม กล่องเราขายออกแล้ว <laughs> ผมบอกแล้วซื้อมาสามห้าขายสี่ห้าขายได้ครับ เนี่ยเป็นไงมีคนซื้อและกล่องเรา นี่ออกอีกแล้วสองกล่องแล้วเห็นไหม <laughs> เราต้องควบคุมราคาตลาดครับ โอ้มีคนซื้อกล่องเต็มเลยดู มีคนซื้อเต็มเลยครับ กล่องเรา อ่า กล่องเราขายดีครับ เชื่อผมยัง ไอ้พวกขายสามโมงสามห้าซื้อไปหมดเลย เรามาขายสี่ห้าครับ กำไรสิบ gem ครับ อ่า ขายเลย แน่นอนครับ เราจะควบคุมราคากล่องไว้ครับ เราคือเจ้าพ่อกล่องไง
Wow.
ไอตัวนี้ขายเก้าเก้านี่ผมซื้อไว้แล้วกัน
Okay.
เก้าเก้า gem นี่ซื้อไว้แล้วกัน โอเค เก้าเก้าใช่ไหม ผมขายสักร้อยยี่สิบแล้วกัน ซื้อมาเก้าสิบเก้า
Wow.
เก้าเก้าเก้า gem ขายออกอีกแล้วกล่องเรากล่องขายดีนี่กล่องขายดีเชื่อผมยัง <laughs> กล่องขายดีครับ สี่สิบห้า gem ขายไป
Okay.
เออ กล่องขายดีจัดเลยตอนเนี้ย ไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปครับ อ่าโอ้ราคาตลาด <laughs> กล่องเราขายดีมากครับคนดู อ้าว ขายออกอีกแล้วครับ ดีเจ Speakerman เรา ดูตลาดดิ ตลาดดิ สี่ห้าร้อยยี่สิบ อ่า เราต้องควบคุมราคาตลาดไว้ โอ้อันนี้ขายแปดสิบเลยเหรอ อู้ซานต้าห้าร้อย <laughs> โอ้โหอันนี้เหลือสองร้อยเฮ้ยสองร้อยผมซื้อ สองร้อยผมซื้อครับ ซานต้าเนี่ย ซานต้าผมขายที่สองร้อยห้าสิบแล้วกัน เอากำไรห้าสิบ gem พอ ไปอีกแล้ว ดีเจ Speakerman เรายี่สิบห้า gem อ่ะ กล่องเราไปอีกแล้วครับหนึ่งกล่อง อ่ะ ไปอีกแล้ว กล่องเราขายดี กล่องขายดีครับ <laughs> <laughs> ได้เพชรเพราะกล่องนี่แหละ ไอตัวนี้ขายสามร้อยไม่มีคนซื้อว่ะ ลดราคาดีกว่าปะสองร้อยห้าสิบปะ ไหทองคำร้อยยี่สิบไม่มีคนซื้อเลยเว้ยไหทองคำเรา ไหทองคำเราขายสักอ่า อุ้ยไปแล้วครับซานต้าเรา แล้วก็กล่องไปแล้วกำไรหน่อๆห้าร้อย gem ครับ ผมได้มาอีกห้าร้อย gem คนดูเป็นไงกำไรหน่อๆกล่องเราไปอีกแล้วสี่สิบห้า gem ไปอีกแล้ว เดี๋ยวดูตลาดก่อนดูราคาตลาดก่อนสี่สิบห้า gem อู้กล่องอันนี้ขาย สามพัน เลยเหรอ ช็อตกันอุ้ยกล่องขายดีคนดู มีกล่องนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอู้เขาซื้อไปหมดเลย ใครมาขายห้าสิบขายสี่ห้าเว้ย ว้าวกล่องขายดีจัด เออ ตลาดต้องการกล่อง ไม่เสียแรงที่เรา เอ เอฟ เค มานะครับ
One hour later.
โอเคครับคนดูตอนนี้ gem ผมครบแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า gem ผมสามารถซื้อก็อดเก่าได้แล้ว หลังจากที่ผมวางตัวและเปิดจอทิ้งไว้นะครับ นี่ครับขายหมดเลยนะ หมดเกลี้ยงเลยนะไอ้พวกตัวแพงๆขายออกหมดแล้วไปเราไปซื้อก็อดเก่ากัน challenge ของเราก็จะได้จบนะครับ ขายของออกอีกแล้ว สามพัน gem เซิร์ฟนี้ขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ จัดเลย เจอถูกสุดแล้ว โอ้โห ใครมันขายวะเนี่ย เก้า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  เอ็ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ challenge ของผมก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตามหาก็อดเก่าสำเร็จแล้ว โอเค นี่เลยครับ โอ้โห กว่าจะเสร็จนะครับ ใช้เวลาครึ่งค่อนวันกันเลยทีเดียว เสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำ challenge อะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ